ขอเชิญท่านรื่นรมย์ชมไพศาล หิมพานต์มณฑลอันยิ่งใหญ่ พันไม้ทิพย์งามตาน่าพิสมัย สัตว์นานาทรงฤทธิ์พิสดาร ยอดเขาสูงเสียดฟ้าม่านเมฆขาว สายน้ำพราวใสเย็นเห็นปลาว่าย มีสระอโนดาตชื่นใจกาย บุปผาชาติร้อยเรียงรายคล้ายเมืองแมน ครุฑเหินหาวกางปีกใหญ่โตนัก กินนารีพักร่ายรำฉ่ำชะแร่ม นรสิงห์องอาจผงาดคำ มักกะลีผลออกดอกงาม จตุรทิศอัศจรรย์พลันเพลินจิต รื่นรสทิพย์สนิทมิตรภูผา เสียงดนตรีแว่วหวานจากฟากฟ้า นี่คือป่าหิมพานต์ตำนานไทย